สี่ วิธีป้องกันสำหรับคนที่ชอบดูจอ ข้อแรกควรเลือกหน้าจอที่เหมาะสม เดิมเวลาเราอ่านหนังสือในกระดาษ แสงไฟจากในห้องจะกระทบกระดาษ แล้วสะท้อนเข้าสู่ดวงตาเรา แต่ในยุคปัจจุบันหน้าจอเองเป็นแหล่งกำเนิดแสง ปล่อยแสงสีฟ้าเข้าสู่ดวงตาเราโดยตรง ทำให้ตาเราเนี่ยต้องพยายามโฟกัสมากขึ้น ดังนั้นหน้าจอที่ดีควรเป็นแบบ anti-glare ผิวสัมผัสใกล้เคียงกับกระดาษมากที่สุด ก็จะช่วยลดแสงสะท้อนที่รบกวนได้ ทำให้อาการตาล้าปวดตาลดน้อยลงค่ะ นอกจากนี้หน้าจอที่ดีควรมี refresh rate มากกว่า เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ก็จะช่วยให้ตาเราไม่ทำงานหนักจนเกินไป ข้อที่ สอง อุปกรณ์ต่างๆที่ปล่อยแสงสีขาวจะมีคลื่นแสงสีฟ้าออกมาด้วยเสมอ ดังนั้นหากหน้าจอที่ปรับเปลี่ยนเป็นโหมดช่วยถนอมสายตา หรือปรับเป็นโหมดอัตโนมัติได้ด้วยจะดีมาก จากจอสีขาวก็จะกลายเป็นสีโทนอมเหลืองหรือซีเปียนะคะ จึงจะช่วยลดแสงสีฟ้าลงได้ ลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่อม หรือจะหาเลนส์ที่ช่วยกรองแสงสีฟ้าใส่เพิ่ม ก็จะยิ่งช่วยส่งเสริมการป้องกันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ สาม เลี่ยงการดูจอก่อนนอนอย่างน้อย สอง ชั่วโมงจะทำให้หลับดีขึ้น เพราะงานวิจัยบอกว่าแสงสีฟ้าจะทำให้รบกวนนาฬิกาชีวิต